คุณผู้ชมในถ้าจำกันได้ปีที่แล้วเนี่ยเราเคยคุยกับนักวิชาการนักสิ่งแวดล้อมหลายคนเกี่ยวกับความกังวลผลกระทบจากเอลนีโญที่มันเริ่มกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วต่อเนื่องมาจนถึงกลางปีนี้น่าจะไปสิ้นสุดเอาราวๆมิถุนายนบอกว่าพอเอลนีโญแล้วเนี่ยที่น่ากังวลอย่างปัญหาภัยแล้งจะกังวลแค่ไหนน้ำกักเก็บในอ่างเก็บน้ำของเขื่อนต่างๆจะมีเพียงพอกับการเกษตรการอุปโภคบริโภคหรือเปล่าหลายคนบอกตรงกันบอกปี 66 ไม่น่าห่วงค่ะน้ำต้นทุนมาค่อนข้างเยอะแต่ที่จะน่าห่วงก็คือปีนี้นี่แหละว่าน้ำมันจะเพียงพอหรือเปล่ากับความแห้งแล้งที่ชัดเจนขึ้นทุกทีในขณะนี้นะคะลองมาติดตามกันว่าสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำแห่งต่างๆของเขื่อนต่างๆเป็นยังไงข้อมูลล่าสุดจากทางสทนช.ค่ะก็พบว่าสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำภาพรวมเนี่ยปริมาณรวม 63% ของความจุเก็บกักก็คือราวๆ 51,000 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรแต่ปริมาณน้ำใช้การได้ณขณะนี้อยู่ที่ราวๆ 47% หรือว่าอยู่ที่ประมาณ 27,000 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรนะคะแต่ถ้าไปลงรายละเอียดในคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติในรายพื้นที่ค่ะภาคเหนืออ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ส่วนใหญ่น้ำใช้การยังเกิน 50% นะคะแต่เขื่อนใหญ่อย่างภูมิพลน้ำใช้การตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่แค่ประมาณ 32% สิริกิติ์เนี่ยวิกฤตเลยค่ะเหลือแค่ประมาณ 20% แล้วอย่างแควน้อยอาจจะมีต้นทุนมากหน่อยก็คืออยู่ที่ 48% ภาคตะวันออกเฉียงเหนือลำปาวยังไม่น่าห่วงค่ะน้ำใช้การเหลือ 58% แต่ต้องจับตาจริงๆก็คือน้ำในอ่างของเขื่อนอุบลรัตน์เหลืออยู่ใช้การได้ 36% และสิรินธรตอนนี้ดูจะวิกฤตแล้วนะคะเหลือน้ำใช้การแค่ประมาณ 23% เท่านั้นภาคกลางเขื่อนป่าสักยังมีน้ำใช้การได้ 38% ค่ะแต่ว่าเขื่อนกระเสียวเนี่ยวิกฤตจริงๆเหลือแค่ 11% ภาคตะวันตกเขื่อนศรีนครินทร์เขื่อนขนาดใหญ่เหลือน้ำใช้การที่ 21% แต่ที่ต้องจับตามากจริงๆก็คือเขื่อนคลองศรียัดทางภาคตะวันออกที่เหลือน้ำปริมาณน้ำใช้การได้แค่ 7% เท่านั้นคุณผู้ชมดังนั้นภาคตะวันออกเนี่ยอาจจะต้องจับตากันเป็นพิเศษและภาคใต้น้ำกักเก็บค่อนข้างเยอะนะคะยกเว้นที่เขื่อนปราณบุรีน้ำใช้การน้อยเหลืออยู่ประมาณ 29% เท่านั้นแต่ทีนี้ที่น่ากังวลจริงๆก็คือ4เขื่อนลุ่มเจ้าพระยาค่ะนี่จะเป็นแหล่งน้ำสำคัญสำหรับใช้ในการพื้นที่เพาะปลูกในพื้นที่ราบลุ่มภาคกลางนะคะน่ากังวลไม่น้อยปริมาณน้ำไหลเข้าเนี่ยมันน้อยมากๆค่ะข้อมูลล่าสุดวันที่ 11 มีนาคมเมื่อเทียบกับปี 66 พื้นที่รับน้ำของทั้ง 4 เขื่อนเหลือมากกว่าปี 66 ค่อนข้างมากนะคะรวม 4 อ่างเนี่ยยังรับน้ำได้อีกกว่า 11,000 ล้านลูกบาศก์เมตรเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปี 66 ตอนนั้นเหลืออยู่ที่ราวๆ 8,000 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรขณะที่ปริมาณน้ำไหลเข้าทั้งเขื่อนภูมิพลและเขื่อนป่าสัก เป็นศูนย์ค่ะสทนช.ประเมินว่าสถานการณ์แหล่งน้ำที่ต้องเฝ้าระวังอย่างน้อยๆ4แห่งด้วยกันนะคะสำหรับปีนี้ก็คือภาคเหนือเนี่ยเขื่อนสิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือที่เขื่อนจุฬาภรณ์ภาคตะวันออกคือที่เขื่อนคลองศรียัดและภาคกลางที่เขื่อนประเสียวอย่างที่เรารายงานตัวเลขกันไปเมื่อสักครู่นี้เองค่ะทางสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือว่าจิสด้านะคะใช้ข้อมูลจากดาวเทียมคาดการณ์กันว่าพื้นที่เฝ้าระวังภัยแล้งปีนี้มากถึง 54 จังหวัด 274 อำเภอ 633 ตำบล มีจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังสูงสุด 5 จังหวัดค่ะก็คือโคราชบุรีรัมย์ชัยภูมิศรีสะเกษและสุรินทร์จะหนักไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะทางการรับมือเนี่ยทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็บอกว่ามีการตั้งศูนย์บรรเทาภัยแล้งขึ้นแล้วให้ทางกรมทรัพยากรน้ำและกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเป็นแม่งานหลักในการบูรณาการกับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะให้เตรียมจุดจ่ายน้ำบาดาลอย่างของกรมทรัพยากรน้ำเขาเตรียมเพื่อการอุปโภคบริโภคสำหรับการแจกจ่ายน้ำบาดาล 607 แห่งด้วยกันเพื่อที่จะบรรเทาภาพรวมความเดือดร้อนนะคะแต่ว่าการคาดการณ์ที่น่าสนใจอีกอย่างคุณผู้ชม เดือนเมษายนนี้เอลนีโญจะอ่อนกำลังลงแล้วแต่ที่มันจะซ้อนขึ้นมานั่นก็คือภาวะลานินญาที่จะตามติดมาทันทีลานินญาก็คือฝนจะมากเกินค่าเฉลี่ยค่ะเมษายนจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะก็คาดการณ์ว่าปริมาณฝนจะมากกว่าค่าเฉลี่ยที่8%ก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งความท้าทายในการบริหารจัดการน้ำท่วมน้ำแล้งปีนี้ท่ามกลางความกังวลในเรื่องของสภาพอากาศสุดขั้วซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบต่อประชาชนได้มากๆโดยเฉพาะในระยะช่วงเวลาก่อนที่ฝนจะมาในเดือนเมษายนนั่นก็คือตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนั่นเองนะคะ